ในวันที่เราไม่เหลืออะไร นั่นแหละเป็นวันที่ชีวิตกำลังจะสอนให้เราเห็นคุณค่าในตัวตนในสิ่งที่เรายังมีอยู่ อย่างน้อยเรายังมีลมหายใจที่จะเดินต่อไปได้ เพราะเมื่อไม่มีสิ่งภายนอกให้เรายึดเหนี่ยวหรือเกาะเกี่ยวไว้ ก็เราก็จะรู้ว่าใจของเรานั่นแหละที่จะพาเราเดินทางออกจากสิ่งที่เราคิดว่าไม่เหลืออะไรนั้นไปได้ ความเข้มแข็งไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อม แต่มันเกิดขึ้นในวันที่เราถูกทดสอบ ในวันที่เราถูกทุกสิ่งทุกอย่างพรากไปจนหมด และเมื่อเรายังยืนอยู่ได้ แม้ไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่เลย นั่นแหละเป็นวันที่เราจะได้เห็นว่า แท้จริงแล้วเราจะมีพลังมากกว่าที่เคยคิด การที่เราไม่เหลืออะไร บางครั้งมันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เริ่มอย่างมีสติได้จากศูนย์อย่างแท้จริง